กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนุ่แม่แซมไซสุขุสุขคนนะครับผม และสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ และท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบอนนะครับบ่ว่าจะเป็นในไทยและทั่วโลกนะครับผม เอ่อมื้อนี้ ผู้บ่าวแนวก็สิพาพามาเบิ่งบ้านดุงกวยอีกคือเก่าครับผมเป็นมื้อที่สามนะครับผม
ไปไปขอละสาวหรอก
โอเคครับนี่ที่เป็นสาวสาวกวยนะครับผม อ่าจะมีสินค้ามาขายมากมายนะครับผมสินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับ ของกินและขนมพื้นเมืองนะครับพื้นบ้านนะ นะครับผม
ถั่วฝักยาวนี่ปลูกเองค่ะ ปลูกเองขายเอง
อันนี้ก็เยอะก็เยอะขนมนัวเนี่ย
ขนมปลายกระสังค่ะ
ขนมไปกระสัง
ค่ะ
ครับผม <laughs> ขนมไปไปกระชังนะครับผม ครับผมภาษาสวยประเดินไปกระชังนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งภายในบ้าน ดุงกล้วยนะครับผม
ธรรมชาติสวยมาก
อ่าดุงกล้วยนะครับ บ้านสวยงามนะครับผม อ่าจะเห็นได้ว่าน้องๆเขามาเที่ยวนะครับผม ที่บ้านดุงกล้วยของเราเยอะแยะเลยนะครับผม อ่า เอามาเบิงเบิงเบิงย่ายย่ายนะครับผมย่ายแกสาวหลอกนะครับผม อันนี้ก็เป็นฝีมือทาง หัตถกรรมนะครับผมเป็นการมอนเลียงไหมนะครับ ก็จะได้มีผ้าไหมสวยๆงามๆนะครับผม เบิ่งไกลๆครับผม สิเบิดแล้วตัวนี้ยายเนี่ย
จ้า
จิงชิมแล้วเนาะ
เออ เอ๊ะอุ้ยเนี้ย
อ๋อ
อุ้ยนาเนี้ยนั่น
เอ่อโกโกห้อยขั้นครับผม ยายยายจะโดยดองนะ
ฮะ
จะโดยดองครับ
อย่าด้วย
เออจะโดยดอง
อย่าเหลา
อ๋อ
ว่าภาษาคืนด้วยเต้
ฮะ
ว่าคืนด้วยเต้
<laughs> อิหยังกะ
ว่าพูดคืนด้วยเต้
ผมฟังบ่ค่อยถนัดว่ายังบ่ไม่เหรอ
ว่าว่าช่วยคือกันบ่
แม่นแม่นครับแม่นแต่ผมพักเว้าบ่ค่อยบ่ค่อยถนัดปานใด
โอ้บ่ค่อยคล่องบ่
ครับผม นะครับ เอาที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เบิ่งนะครับเวลาเวลาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสาวออกไปแล้วนะครับ เหลืองอลามงามปานทองเลยครับผม สดนะครับยายนะครับสด
จ้า
นี่ครับ จะเหลืองอลามสวยงามเลยครับเหมือนทองเลยนะครับผม ครับเป็นอีกสินค้าโอท็อปอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขึ้น
ไหมแท้จ้าไหม
ขึ้นชื่อใน จังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับผม เป็นไหมแท้นะครับยายแกบอกว่าไหมแท้นะครับผม
การแสดง
นะครับตำข้าวแบบสมัยโบราณก็มีนะครับผม น้องๆเพิ่นกำลังตำข้าวแล้วเพิ่นก็เซลฟี่นะครับผม
ในประเทศลาวในเขตเมืองอัตตปือแขวงแพจำปาสักค่ะ ต่อมานะคะ ชาวเยอก็อพยพเข้ามา
เป็นน้องๆนักศึกษานะครับผม
พ่อพวก ฝากหน่อย
พี่เต้ยเอาเข้ามาหน่อย
โอเคครับ นี่สุดต้นงามแห้งนะครับ
พวกกระจายมันสีฟ้าแท้
ใส่แล้วสวยหล่อเท่นะครับผม สวัสดีครับไม่ไม่อีกรอบนึงครับผม <laughs> มือนี้ไม่อีกเป็นมือที่สามแล้ว ครับผม นี่นะครับ เบิ่งเบิ่งเพิ่นสาวหล่อเพิ่นนึงหันแล้วก็เพิ่นก็สิมาทอเป็นผ้าไหมนะครับเป็นสินเป็นผ้าสโลงหรือว่าเป็นผ้าผาดบ่านะครับ ผ้าสบายนะครับผม ก็ ท่านใดที่มาเที่ยวงานก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมเป็นบ้านดุงกล้วยนะครับผม ก็เข้ามา อุดหนุนนะครับผมเป็นฝีมือของชาวบ้านนะครับ ที่ร่วมกลุ่มกันนะครับผม
ก็มีบางส่วนนะคะอพยพมาอยู่ที่บ้านโพนค้อนะคะตำบลโพนค้ออำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะและได้พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะโดย ชุมชนได้มีความสุขนะคะและมีการแสดงที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวเยอในปัจจุบันนะคะชาวเยอกกกอค่ะในชื่อชุดการแสดงรำวงชาวเยอนะคะเป็นการสื่อความหมายถึงความผาสุกของชนเผ่านะคะที่ได้ใช้ผ่านทุกช่วง
นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม อันนี้ พิธีเปิดเพิ่นนี่เปิดจักโมง
ของการเวลาจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะคะมีความรักความผูกต่อไปและไปสืบสานให้ครูผลยกด้วยข้าวหลาม
จักบ่ ห้าโมงหกโมงอะไรหรอ
ณตำบลสวนฟ้ออำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะตอนนี้นะคะนักแสดงพร้อมแล้วค่ะทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
ขายได้บ่แน่บ่นี่
ค่ะสภาวัฒนธรรม
ได้แค่สองผืนเองค่ะ
ได้สองผืนบ่เป็นผืนที่สามเหรอ <laughs> นี่ตัวนี้ตัวนี้ย้อมสีดำนะครับ อันนี้จะสวย สวยทุกผืนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ่งชัดๆไหมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเฮา อ่าย่างไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมย่างไปเบิ่งอีกจุดใหม่ๆนะครับ จุดใหม่นะครับ ในงานนี้ก็ถึงวันที่สิบสามหมดแล้วครับผม สิบสามมีนาคมนะครับ ท่านใดที่บ่ทันได้มาก็มามาเที่ยวได้นะครับ แวะมาอุดหนุน อ่าพี่น้องเฮาได้นะครับ เป็นของดีเมืองศรีสะเกษนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ